สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ที่สามารถทำมาจนถึงวันนี้ได้นะคะ เพราะหลายคนเนี่ยยอมแพ้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ใครที่มาจนถึงคลิปนี้นะคะปรบมือดังๆให้กับตัวเองเลยค่ะ ก็เหลือแค่พรุ่งนี้อีกวันเดียวนะคะ เราก็จะเสร็จซีรีส์นี้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะท่าแรกค่ะมาหมุนแขนเป็นวงกลมนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาบริหารต้นแขนกับไหล่ upper body นะคะอ่ะหมุนมาข้างหน้าค่ะ 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมไปด้านหลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคทีนี้นะคะเราจะเปิดหัวไหล่นะคะ เวลายกขึ้นให้ชิดกับหูไปเลยนะคะ อย่ายกกว้างนะคะ ชิดกับหูแล้วก็ไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ มายก 10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ ทีนี้เราจะสะบัดไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ 10 ครั้งมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ เรา warm up ไหล่ข้อศอกกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาออกกำลังกายของวันนี้เลยค่ะ มาท่าละ 40 วินาทีนะคะ พัก 10 วินาทีเหมือนเดิม ท่าแรกค่ะ มาเลยนะคะ เป็นท่า plank ค่ะ plank เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะยกมือไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าง แล้วก็ขึ้น ต่อสลับ ทำตัวให้นิ่งๆนะคะ อย่าเคลื่อนไหวมาก เพราะว่าเราจะได้ใช้แรงจากแขนและหน้าท้องของเราค่ะ เยี่ยมมาก ยกขึ้น ยกไปข้างๆ40 วิแป๊บเดียว อีกนิดนึง โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตำแหน่งตรงนี้นะคะ ไหล่ตรงกับศอก เสร็จปุ๊บนะคะ จะดันตัวขึ้น นับ 1 ลง 2 นะคะ ขยับเข้ามาได้ 3 4 5 เยี่ยมค่ะ ต่อนะคะ ให้มันครบเลย 40 วินาทีโห ท่านี้นะคะ ได้ใช้หลังแขนนะคะ แล้วก็ไหล่ด้วย ค่อยๆทำ
Who had thought that I could be
โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าดึงหลังค่ะทุกคน นั่งบนส้นเท้าของตัวเองนะคะ ชูขึ้น 45 องศา ดึงขึ้นมา ค้างนะคะ เสร็จปุ๊บ เวลาดึงครั้งที่2ให้ศอกติดกับตัว ไปใหม่ ดึงศอกห่างจากตัว ดึง ห่างจากตัวนะคะ ชิดตัว ตำแหน่งมือนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่า มันอยู่ที่ศอกเรานะคะ ถ้าติดกับตัวมันจะโดนหลังมากขึ้น ถ้าเปิดออกก็จะโดน หลังบนนะคะ หรือตำแหน่งไหล่นั่นเอง ก็จะทำสลับกันนะคะ มันจะได้สวยเท่ากันหมดนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านี้นะคะ ท่า push up ค่ะ ค่อยๆลงเหมือนเดิมนะคะ ลง ค่อยขึ้นมานะคะ ลงไป เวลาขึ้นนะคะ ให้ทั้งตัวยกขึ้นมาพร้อมกัน นี้นะคะ เท่าที่ตัวเองไหวค่ะ ค่อยๆลง ขึ้นทีเดียว นี้นะคะ เก่งหน้าท้องไว้
You made me promise to treat you just like you want. I'm sick and tired of being the one you judge. I'm sick and tired. I'm sick and tired.
โอเค โห เมื่อยแขนมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เอามือนะคะ ทับกันนี้ ทับแพลงนะคะ เสร็จปุ๊บเปิด กลับมา เปิดขวา กลับมาที่เดิม เยี่ยมมาก ท่านี้ก็เมื่อยแขนไม่เบา เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ
It's just a sad, sad man, don't have no one else, what you're trying to prove.
อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด
When do you take the time? See what you
โอเค ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ซ้ายขวาเสร็จแล้ว จะเป็น up and down นะคะ Commando plank plank ลง ขึ้น ค้าง ลง
Got you
ขึ้น ค้างแป๊บหนึ่ง
under my skin, got you,
วันนี้นะคะ แขนโดนดีมาก
got you under my skin, got you.
ทำไปทำไปจะเริ่มรู้สึกว่าตัวหนักนะ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเราเริ่มเมื่อยแล้ว มาอีกแค่10วิ ครั้งสุดท้าย โอเค สะบัดแขนแป๊บนึงนะคะ ต่อไปนะคะนอนคว่ำลง แขนทีละข้างค่ะ ยกตัวขึ้นนะคะ
Got you, under my skin, got you, I got you under my skin, got you, under my skin, got you, under my skin, got you, I got you under my skin, got you, under my skin, got you, I got you under my skin, got you, under my skin, got you, under my skin, got you, I got you under my skin, got you, under my skin, got you.
ต่อไปนะคะเราจะวาดวงกลม แบบที่ข้างบนต้องห้ามแตะพื้นนะคะ ข้างบนห้ามแตะพื้นนะคะ ล่างก็ยกขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกันนะ ทีนี้นะคะ คุกเข่าอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นมาอย่างนี้ให้เข่าลอยนะคะจากนั้นดึงแขน เข้ามาหาตัวอย่างนี้นะคะศอกชิด ปึ๊บอดทนไว้ อยากสวยสุขภาพดีนะคะเราต้อง อดทนความเมื่อยนิดนึง อีกนิดนึงน้อยกว่า10วิแล้ว โอเค ท่าต่อไปนะคะพลิกตัวเลยเหงื่อไหลโชกเลยค่ะ พลิกตัวนะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นขยับไป ค่อยๆลงขึ้น นะคะ ลง ขึ้น อันนี้เราทำกับเก้าอี้ก็ได้นะคะ มันก็จะลงได้ลึกกว่านี้ แขนหลังไหล่ได้หมด อีกนิดนึง โอเค โหสุดยอดนะคะ เห็นง่ายๆแต่เหงื่อมาเต็มเลย Reverse plank นะคะยกขึ้นมาดึงขาขึ้น ลง ดึงขา ลง ยกก้นไว้ แขนอาจจะเริ่มสั่นแล้วนะคะไม่เป็นไร อดทนไว้ มา เอาให้เสร็จ กระดาษปิว เฮ้ยทุกคน มาค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ มาท่าสุดท้ายนะคะจับตรงนี้ ขึ้น ท่าสุดท้ายแล้วมา ศอกชิดกับตัวชิดกับหู ได้แขนหลังเต็มๆเลย นี้ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ค่อยโดนนะคะเอาขวดน้ำอะไรมาจับมาถือก็ได้นะคะดัมเบลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้โดนก็ กำมือแน่นๆนะคะประสานกันแน่นๆก็จะเกร็งได้ดีมากขึ้นนะคะโอเคโอ้โห เสร็จกันไปแล้วนะคะ ท่าแรกค่ะ มาเลยนะคะเป็นท่า plank ค่ะ plank เสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะยกมือไปข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ข้าง แล้วก็ขึ้น ต่อสลับ ทำตัวให้นิ่งๆนะคะอย่าเคลื่อนไหวมาก เพราะว่าเราจะได้ใช้แรงจากแขนและหน้าท้องของเราค่ะ เยี่ยมมากยกขึ้น ยกไปข้างๆ 40 วิแป๊บเดียว อีกนิดนึง โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มจากตำแหน่งตรงนี้นะคะไหล่ตรงกับศอก เสร็จปุ๊บนะคะจะดันตัวขึ้น นับ1ลง2นะคะขยับเข้ามาได้3 4 5เยี่ยมค่ะต่อนะคะให้มันครบเลย40วินาที โหท่านี้นะคะได้ใช้หลังแขนนะคะแล้วก็ไหล่ด้วย ค่อยๆทำ โอเคต่อไปนะคะ จะเป็นท่าดึงหลังค่ะทุกคน นั่งบนส้นเท้าของตัวเองนะคะชูขึ้น45องศาดึงขึ้นมา ค้างนะคะ เสร็จปุ๊บเวลาดึงครั้งที่2ให้ศอกติดกับตัว ไปใหม่ดึงศอกห่างจากตัว ดึง ห่างจากตัวนะคะ ชิดตัว ตำแหน่งมือนะคะสำคัญมากๆเลยเพราะว่า มันอยู่ที่ศอกเรานะคะถ้าติดกับตัวมันจะโดนหลังมากขึ้นถ้าเปิดออกก็จะโดน หลังบนนะคะหรือตำแหน่งไหล่นั่นเอง ก็จะทำสลับกันนะคะมันจะได้สวยเท่ากันหมดนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านี้นะคะท่า push up ค่ะ ค่อยๆลงเหมือนเดิมนะคะลง ค่อยขึ้นมานะคะลงไป เวลาขึ้นนะคะให้ทั้งตัวยกขึ้นมาพร้อมกัน นี้นะคะเท่าที่ตัวเองไหวค่ะ ค่อยๆลง ขึ้นทีเดียว นี้นะคะ เก่งหน้าท้องไว้ โอเคโหเมื่อยแขนมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เอามือนะคะทับกันนี้ ทับแพลงนะคะเสร็จปุ๊บเปิด กลับมา เปิดขวากลับมาที่เดิม เยี่ยมมาก ท่านี้ก็เมื่อยแขนไม่เบาเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด โอเค ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ซ้ายขวาเสร็จแล้ว จะเป็น up and down นะคะ Commando plank plank ลง ขึ้น ค้าง ลง ขึ้น ค้างแป๊บหนึ่ง วันนี้นะคะ แขนโดนดีมาก ทำไปทำไปจะเริ่มรู้สึกว่าตัวหนักนะ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเราเริ่มเมื่อยแล้ว มาอีกแค่10วิ ครั้งสุดท้าย โอเค สะบัดแขนแป๊บนึงนะคะ ต่อไปนะคะนอนคว่ำลง แขนทีละข้างค่ะ ยกตัวขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะวาดวงกลมแบบที่ข้างบนต้องห้ามแตะพื้นนะคะ ข้างบนห้ามแตะพื้นนะคะ ล่างก็ยกขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกันนะ ทีนี้นะคะ คุกเข่าอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นมาอย่างนี้ให้เข่าลอยนะคะจากนั้นดึงแขน เข้ามาหาตัวอย่างนี้นะคะศอกชิด ฮึบ อดทนไว้ อยากสวยสุขภาพดีนะคะเราต้อง อดทนความเมื่อยนิดนึง
I see a train moving all too fast, but I'm not leaving.
อีกนิดนึงน้อยกว่า10วิแล้ว โอเค ท่าต่อไปนะคะพลิกตัวเลยเหงื่อไหลโชกเลยค่ะ พลิกตัวนะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นขยับไป ค่อยๆลงขึ้น นะคะ ลง ขึ้น อันนี้เราทำกับเก้าอี้ก็ได้นะคะ มันก็จะลงได้ลึกกว่านี้ แขนหลังไหล่ได้หมด อีกนิดนึง โอเค โหสุดยอดนะคะ เห็นง่ายๆแต่เหงื่อมาเต็มเลย Reverse plank นะคะยกขึ้นมาดึงขาขึ้น ลง ดึงขา ลง ยกก้นไว้ แขนอาจจะเริ่มสั่นแล้วนะคะไม่เป็นไร อดทนไว้ มา เอาให้เสร็จ
You look so beautiful today, now the game is changing. Just like a stranger trying to let you in.
กระดาษปิว เฮ้ยทุกคน มาค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ มาท่าสุดท้ายนะคะจับตรงนี้ ขึ้น ท่าสุดท้ายแล้วมา ศอกชิดกับตัวชิดกับหู ได้แขนหลังเต็มๆเลย นี้ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ค่อยโดนนะคะเอาขวดน้ำอะไรมาจับมาถือก็ได้นะคะดัมเบลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้โดนก็ กำมือแน่นๆนะคะประสานกันแน่นๆก็จะเกร็งได้ดีมากขึ้นนะคะโอเคโอ้โห เสร็จกันไปแล้วนะคะ เหงื่อมาเต็มเลยนะคะทั้งที่ไม่ใช่ cardio ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะมาก่อนไปเรา ยืด แขนนิดนึงนะคะ ไหล่ แขน ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2สลับ ดึงไว้9 8 7 6 5 4 3 2 1ทีนี้นะคะเอามือ จับไว้ใกล้ๆก้นนะคะฝั่งซ้าย มือฝั่งนี้ยืดและเหยียดตัวนะคะค้างไว้ตรงนี้นะคะยืดตรงนี้ค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สลับมา9 8 7 6 5 4 3 2 1เอามือของเรานะ เดินไปด้านหน้าเดินเดินเดินแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้นะคะ กดหัวไหล่ลงนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ค่อยๆขึ้นมานะคะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ทำสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเรานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะเป็นวันสุดท้ายของซีรีส์นี้นะคะพรุ่งนี้เรามีอะไรพิเศษนะคะมาให้ทุกคนลองด้วยเป็นการออกกำลังกาย cardio ที่ไม่ใช่ cardio แบบธรรมดานะคะเดี๋ยวให้ทุกคนลองค่ะบอกเลยนะคะว่าท้าทายแล้วเรียกเหงื่อได้ดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะวันสุดท้ายค่ะบ๊ายบาย